Lakoi Play สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับซีรีส์ Abyss จากทางบ้านอีกครั้งหนึ่งกับขาประจำของช่องเราคุณโซบีนั่นเองนะครับผมเป็นสุดยอดฝีมือนะที่ใครตามช่อง Lakoi Play มาจะรู้ว่าเรามี footage ของ Abyss จากผู้เล่นคนนี้นะแทบจะทุกรอบใน Abyss เลยและเล่นทีมที่แบบ create มากนะครับทีมสี่ดาวล้วนที่ไม่ใช่สี่ดาวล้วนธรรมดาด้วยนะสี่ดาวล้วนที่แบบ create ด้วยนะและวันนี้เขาก็มาอีกครั้งเพราะว่าเป็น Abyss รอบใหม่นั่นเองนะฮะ ทีมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคือหนึ่งในทีมที่เขาใช้ใน Abyss นะคือทีมที่ใช้ Razor เล่นด้วยนะเป็น Razor Traveler เบนเน็ตและซิงชิวนะโอ้โห สุดจัดนะฮะก็มาดูกันดีกว่าว่าในวันนี้เนี่ย footage การลง Abyss ของเขาจะขนาดไหนนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราจะมีการแนะนำตัวละครที่เขาใช้และแนวทางการปั้นก่อนเช่นเคยให้ดูว่าอาวุธมีอะไรบ้าง artifact ที่ใช้เนี่ยขนาดไหนนะที่จะเล่นและเคลียร์ Abyss ดาวเต็มได้ด้วยตัวละครแบบบ้านๆนะแล้วก็ ไอ ดี สายฟรีนั่นเองนะครับผมผู้เล่นคนนี้เนี่ยหลังๆเนี่ยได้ไปสร้างชื่อไว้ในหลายๆช่องด้วยนะเป็นแบบไปแข่งขัน Abyss ในช่องนู้นช่องนี้ของเกนชินเมืองไทยนะแล้วก็โอ้โหแบบทำสถิติดีมากนะเอาเป็นว่าผมไม่พูดเยอะแล้วเราไปพบผู้สนับสนุนของช่องแป๊บเดียวและไปพบกับวิธีการปั้นตัวละครของเขาแปดตัวที่ลง Abyss นี้กันเลยไปกันเลยดีกว่านะครับร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัย โดยเฉพาะชาว Genshin มีแพ็คต่างๆ มากมายถูกกว่าเติมเองในเกมประหยัดกว่าเห็นเห็นเพียง add ไลน์ at richman shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com เติมเร็วดังสายฟ้า ดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นึกถึง Richman Shop สำหรับ Abyss รอบนี้นะครับ ทีมที่เขาใช้นั้นมีสองทีมนะทีมที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยคือทีมด้านล่างนะเดี๋ยวให้ดูทีมด้านบนอีกทีนึงทีมด้านล่างเนี่ยคือ Razor Traveler เบเนตและซิงชิวนะแน่นอน Traveler เป็นตัวห้าดาวแต่ว่าทุกคนมีอะเนาะเพราะฉะนั้นก็ตีต่างนับรวมตีกันไป Razor เนี่ยถือดาบ Rain Slasher นะขัดห้านะดาบนี้น่าสนใจเพราะว่าเป็นดาบที่ก่อนหน้า patch ไม้มาคือใช้ไม่ได้เลยนะไม่มีใครใช้เลยห่วยแตกมากแต่ตอนนี้มันมี Elemental Mastery มานะซึ่งเวลาตัวไฟฟ้ามาถือในอย่าง Razor เนี่ยมันก็ทำให้ทำปฏิกิริยากับธาตุไม้ได้ดีขึ้นด้วยนั่นเองนะ แล้วก็เพิ่ม damage กับศัตรูที่ถูกธาตุน้ำหรือธาตุไฟฟ้า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอามาเล่นกับซิงชิลนั่นเอง หรือเอาจริงตัว Razor เองก็แปะธาตุไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ Artifact เนี่ยก็เป็นเซตที่เรียบง่ายเหมือนกันนะ Guided Dream นะบวก อี เอ็ม แล้วก็ Emblem บวก Energy Recharge นะ เหมือนจะเอาแค่แบบ stat ขึ้นมานะครับ ดู stat รวมเลยแล้วกันนะถ้าแบบนี้นะ stat รวม crit rate สามสิบเอ็ดเองนะ crit rate สามสิบเอ็ด crit damage เจ็ดสิบสอง Energy Recharge สองร้อยยี่สิบ Elemental Mastery เก้าร้อยสามสิบเอ็ด นะ เป็น Razor สาย น่าจะเป็นตัวเขาเรียกอะไรตัวปิด Hyperbloom นะ ส่วนเบนเนตตี้นี้เนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวกับ Hyperbloom อะไรนะ คิดว่าน่าจะเอามาแค่ heal กันตายเฉยๆปะ เบนเนตถือ Sky Rider Sword ด้วย <laughs> โอ้โห สุดยอด โอ้ นี่ไง เบเนตเอามา buff อี เอ็ม เอามา buff อี เอ็ม ทีมโอ้โหฉลาดเกิน แล้วเป็นเบเนต ซี หก ด้วยนะน่าจะเอามาทำปฏิกิริยาแบบวุ่นวายผมคิดว่าถ้า Razor ยืนฟันในพื้นเบเนตเนี่ยก็มันก็จะติดไฟด้วย โอ้ผมรู้แล้ว มันไม่ใช่มันไม่ใช่ Hyperbloom ซะทีเดียวมันเป็น Burgeon ก็ได้นี่หว่า เฮ้ยตี้นี่มันฉลาดจังวะ คือถ้า Razor ตีติดไฟเท่ากับ Razor เป็นตัวปิดปฏิกิริยาแล้วแล้วใช้ อี เอ็ม ของ Razor เนี่ยทำเป็นตัว Burgeon ระเบิดได้ด้วยนะคือจะเป็นไฟหรือจะเป็น คือง่ายจะปิดจะปิดด้วยไฟหรือไฟฟ้าก็ได้หมดคือก็จะเป็น Hyperbloom หรือ Burgeon ไปแล้วก็คิดที่ Razor ตัวเดียวอยู่แล้วโอ้โห ตี้นี้ดีจัดนะแล้วก็เป็นแบบ Razor ที่แบบเน้นเน้นต้อง burst ให้ได้ไงเพราะว่าไม่งั้นมันไม่มีตัวตัวของธาตุสายฟ้ามาใช่ปะ อี อาร์ สองร้อยยี่สิบนะ อี เอ็ม เก้าสามหนึ่งคือเน้นแค่สองค่านี้นะ นักเดินทางนะ อี อาร์ สองห้าห้านะครับเน้นแค่ค่านี้เหมือนกันนะใส่เซตดีบูดนะนักเดินทางนะ Sacrificial Sword ด้วยนะคือชัดเจนว่าเน้นแค่แบบ Energy Recharge อยู่แล้วอะเพราะ จุดประสงค์คือแปะแปะไม้อะ ผมคิดว่าไอ้ crit rate crit damage ก็ไม่ได้เน้นเท่าไหร่นะถึง crit damage จะดูเยอะก็ตามแล้วก็ อี เอ็ม ก็ไม่ได้เยอะด้วยนะ ส่วนเบเนตเมื่อกี้อย่างที่เห็นนะก็คือไม่มีอะไรเลยนะมีแค่ Energy Recharge กับ กับเซต Instructor นะ แล้วก็สุดท้ายซิงชิวถือเฟลเนียสขัดสี่แล้วก็เป็นเซต emblem นะก็เป็นซิงชิวปั้นธรรมดานะซิงชิวขัดห้าเอ้ยซิงชิวกลุ่มดาวห้า Energy Recharge สองสี่แปด ความเจ๋งของตี้นี้คือเป็นตี้ที่โคตรเน้น burst อย่างเดียวคือสังเกตว่าทุกตัวเนี่ย Energy Recharge เนี่ยสองร้อยกว่าทุกตัวเลยนะอ่าอันนี้ก็คือตี้ด้านล่างนะใน footage นี้นะเดี๋ยวเราไปดูตี้อีกฝั่งหนึ่งกัน โอเคสำหรับตี้อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นตี้นี้นะครับโรซาเลียเซียงหลิงซูโครสและดิโอนา มาดูกันว่าแต่ละตัวปั้นยังไงบ้าง โรซาเลียนะคือผมจำได้ว่าตี้เนี่ยเป็นตี้ที่เจ้าของอดีตนี้ชอบเล่นนะคือเป็น Reverse Melt นะแล้วก็โรซาเลียน้ำแข็งเซียงหลิงไฟนี่มันก็แบบผสมผสานกันได้อย่างค่อนข้างลงตัวมากๆโรซาเลียถือฟาโวเนียสขัดสี่นะครับผมเป็นเซต emblem นะ แล้วก็โอ้โห ซี หก นะฮะ โรซาเลีย ซี หก โรซาเลีย C ไหนที่บวก damage burst มีไหมไม่ค่อยมีนะน่าจะเป็น ซี สอง ที่ burst นานขึ้น ซี สี่ คือเพิ่มพลังงานเฉยๆ ส่วน ซี หก คือลดต้านกายภาพซึ่งไม่ได้ใช้นะ ไม่ได้ใช้ในตี้นี้แน่นอนนะตี้นี้มันน่าจะเล่นธาตุล้วนๆเลย แล้วก็ตัว stat ครับ Attack ประมาณ สองพัน ซึ่งก็ค่อนข้างเยอะนะ crit rate หกสิบ crit damage หนึ่งร้อย Energy Recharge หนึ่งแปดห้า นะผมคิดว่า Artifact เนี่ยค่อนข้าง roll ดีแน่นอนเนี่ยโอ้โห เน้นเน้นหนึ่งสองสามสี่ได้ใช้ทุกค่านะครับ อันนี้ก็หนึ่ง สอง สามนี่ได้ใช้หมดเลยนะครับ สามโลหนึ่งโลสามโลนะ แปดโลนะครับ artifact โคตรดีนะครับดีทุกอันนะ อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดี อ่านี่ก็คือโรซาเลียนะ ก็สังเกตอาวุธนะ อาวุธเนี่ยจะเป็นตระกูลโฟเนียค่อนข้างเยอะนะ อันนี้เป็นอาวุธตระกูลที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้แหละที่เป็นสี่ดาวนะ เพราะมันให้ Energy Recharge ดีมากๆเลย เพียงแค่ต้องมี crit rate นิดหน่อยก็ติดแล้วนะครับ ต่อไปเซียงหลิงแน่นอนนะ The Cat หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็ใครยังไม่มีเนี่ยก็ไปย้อนดูได้นะขายทุกคลิปที่มีเซียงหลิงก็คือเออวิธีหาหอกตกปลานะไปดูย้อนหลังในช่องได้นะครับผม แล้วก็เซตนะเป็นสี emblem นะเซียงหลิงเนี่ยจะพิเศษตรงที่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย นาฬิกานะนี่เลยนะ คือจะเป็นนาฬิกา Energy Recharge แล้วนะครับ เพราะว่า อี อาร์ เซียงหลิงเนี่ย สองร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่พอนะ แล้วยิ่งยิ่งตี้นี้เนี่ยก็จะพิเศษกว่าเพราะว่าสังเกตว่าตี้นี้เซียงหลิงเนี่ยเขาเล่นแยกกับเบเนตเอาเบเนตไปอยู่อีกตี้หนึ่งเพราะฉะนั้นเซียงหลิงเนี่ยเนี่ยเลย สองร้อยห้าสิบ ไปเลยนะ ก็คือยอมยอมเสีย Attack เปอร์เซ็นต์เป็น Energy Recharge ไปเลยนะ แล้วก็หัวเนี่ยก็ยังคงเป็น cri อยู่ที่แบบ crit damage เถื่อนมาก ก็ประมาณนี้นะ ใครปั้นเซียงหลิงเนี่ยประมาณนี้ได้เลยนะ สองร้อยห้าสิบ ไม่ผิดนะ โอเค แล้วเหมือนตี้เนี่ยเซียงหลิงก็เหมือนเป็นตัวแปะไฟให้ให้โรซาเลียเป็นตัว damage หลักมากกว่า ก็เลยทำแบบนี้ได้ด้วย ทีนี้ซูโครสก็ซูโครสมันปั้นปั้นปกติอยู่แล้ว คือมันเน้น อี เอ็ม กับ อี อาร์ อยู่แล้ว อี อาร์ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ อี เอ็ม หกร้อย กว่า มาดูกันว่าเขาใช้นาฬิกาอะไรนะ นาฬิกา อี เอ็ม นะครับ อ๋อ แต่มีออฟรองเป็น อี อาร์ อยู่นะ เป็นถ้วย อี เอ็ม ด้วยนะ แล้วก็หัว อี เอ็ม โอ้ อี เอ็ม หมดเลย อี เอ็ม หมดเลย หกเจ็ดหก เป็นสมุดมังกรไง ที่ไม่ได้บวก อี เอ็ม เหมือนเหมือนสมุดนี้ ก็เลยไปเอาที่ Artifact แทน แล้วก็หา อี อาร์ จากออฟรองนะครับผม แล้วก็สุดท้ายดิโอน่านะ อย่าบอกนะใส่ Instructor อ่าโอเคใส่ Noblesse นะบวก Attack ก็เป็นฟาโวขัดหนึ่งทั่วไปนะ เน้น Energy Recharge เหมือนเดิม แล้วก็เป็นเซตที่ buff Attack เพื่อนได้ดิโอน่าซีหก buff อี เอ็ม ได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ดีมากๆ โอเค ก็ประมาณนี้คือสังสังเกตว่าในแต่ละตี้เนี่ยตัวที่แบบอัด damage เต็มจริงๆเนี่ยมันมีแค่ตัว สอง ตัวแค่นั้นเอง ที่เหลือเนี่ยมันจะบิวไปทาง support มากๆเลยนะ อย่างซูโครสดิโอน่าเนี่ยบิวไปทาง support มากๆเลย แล้วก็อีกตี้หนึ่งเนี่ยอย่างทราเวลเลอร์อย่างเงี้ยเบนเน็ตเงี้ยมันก็บิวไปทาง support เหมือนกันเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้โอเค มาดูกันดีกว่านะว่าใน footage จริงเนี่ยเขาเล่นมายังไงบ้างนะไปดูกัน มาเริ่มกันที่ห้องบนก่อนนะครับ ได้ buff ฟื้นพลังงานมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โรซาเลียนะครับ เตรียมตัวและไป เดี๋ยวหน้าเปิดโล่ก่อนซูโครสปั่นน้ำแข็ง แล้วก็เปิด burst ไปเลยนะตอนนี้เซียงหลิงครับ ปล่อยหมีแล้วเปิดหอกไปปั่นไปปาบปาบโรซาเลียคิวปาบดูตัวเลขซะก่อน โอ้คือวิ่งมาขอบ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 สนามเนี่ยดูเหมือนจะเป็นการแพ็คหมาที่ดีนะ ผมเห็นหลายคนทำนะ นี่ครับมันก็มารวมกันแล้วก็บึ้มไปนะหนึ่ง wave ทางนี้เซียงหลิงและต่อด้วยเดียวหน้าครับ นี่เลยเปิดโล่ burst โยนไปซูโครส E Q ปาบและโรซาเลียนี่ลงพื้น ก่อนที่เซียงหลิงจะออกมาปาดต่อนะโอ้โหตี้นี้ดูเล่นไม่ยากมากนะเนี่ย ก็คือวน burst ไปเรื่อยๆเลยนะเนี่ย ลงหมีต่อแล้วพยายาม dash หลบการโจมตีของหมาด้วยทำไมเขาไม่ค่อยโดนตีเลยอ๋อมันมีดิโอน่า heal ไง โอ้เอาดิโอน่ามาเป็นตัว heal ด้วยนะไม่งั้นอาจจะโดนหมากัดกร่อนตายนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างตอนนี้ก็ได้ heal นิดหน่อยนะโรซาเลียครับปักหอกใหม่เซียงหลิงรีพลังงานแบบพอดีเป๊ะเลยนะ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่หมาสองตัวนี้อึดมากอึดมากนะฮะโรซาเลียกด E พยายามตีต่อเดี๋ยวนะออกมาเปิดโล่ใหม่นะจะตายละจะตายละโอ้โหแต่มันยังไม่ตายวะ โรซาเลียนี่ฮีโร่เท่าไหร่เนี่ย หมื่นหกหมื่นสองอ้าว skill หมด skill หมดเอาซูโครสมาตีเอาหมีมา แต่ต้องเก็บพลังงานหรือเปล่าคงไม่กดใหม่นะมอนเลื่อนหมดหลอดแล้วนะฮะเอาซูโครสมายืนยิงและโอ้โหได้คิวมอนจาก buff abyss นะ มามาต่อตีในกันโอ้ผมอยากเห็นตีนี่แหละ และสู้บอสด้วยนะบอสค้างคาวนะฮะสิงชิวเปิด burst ทราเวลเลอร์นี่เนี่ยลงดอกไม้ เบนเน็ตออกมานี่ burst Razor burst แล้วเอาละเอาละ combo ปาปาปาเอ้ยเดี๋ยวนะแต่ damage ธาตุสายฟ้าตีไม่เข้า <laughs> Razor นี่คือแบบตีกายภาพไม่ใช่ตีกายภาพตีธาตุไฟนะ Razor ธาตุไฟเน้นๆนะตบเน้นๆนะ หุย ulti Razor หนึ่งรอบเกือบครึ่งหลอดเลยเหรอโอ้โหแล้วมีการเมื่อกี้เหมือนจะหลบได้แต่ว่าโดนเต็มๆเลยนะสิงชิวเราไปครึ่งหลอดนะครับ นกบินหนีไปอีกฝั่งหนึ่งต้องค่อยๆวิ่งตามไป เบเนตพลังงานยังไม่ขึ้นนะ โหนี่คือต้องเก็บพลังงานด้วยนะ แล้วโอ้โหต้านทานไฟฟ้าอีกเอาโอ้โหลำบากจัดลำบากจัดโอ้ดีนะนักเดินทางมี Sacrificial E สองที สิงชิวนะครับเก็บพลังงานเอาได้ละได้ละเอาเริ่มใหม่ได้ละ สิงชิวกดก่อนนะนักเดินทางครับกดตามนะฮะแล้วก็เบเนตทุบพื้นโอ้นี่ไงระเบิดหลายอันเลยเมื่อกี้และ Razor ก็ออกมาด้วยนะนี่เลยป้าป้า burst ฟาดฟาด damage ผสมผสานกันนะครับซิงชิวทราเวลเลอร์นะครับแล้วก็ damage ไฟนะครับแล้วก็มีเบเนต buff แท็กให้ Razor ฟันนะ แต่ดูเหมือนก้อนที่แรงๆจะมาจากสีเขียวๆนะจะมาจากพวกปฏิกิริยานะครับกับซิงชิวเป็นหลักนะเท่าที่ดูนะ Razor ไม่ได้ตีแรงเท่าไหร่และจบไปห้องแรกนะครับ เออเจ๋งเว้ยเหมือน damage ส่วนใหญ่มาจากไอ้ทราเวลเลอร์ด้วยซ้ำอ่ะ damage ธาตุไม้อ่ะขึ้นมาเยอะอยู่นะเมื่อกี้ เพราะว่าทุกตัวเนี่ยมันเน้น energy recharge หมดเลยอย่างที่เราดูตอนปั้นอ่ะนะ ทางนี้ห้องที่สองครับ wave แรกมาสี่ตัวนะเดี๋ยวนะเปิด burst เซียงหลิงเปิดหอกโรซาเลียวิ่งกลางๆหน่อยแล้วนี่ burst เหมือนกันซูโครสก็ burst เหมือนกันปาบโอ้แล้วซูโครสมันมันชะงักมอนได้นะสังเกตนะพวกอัศวินเนี่ยมันล้มนะ พอมันล้มเนี่ยมันก็ไม่ตีเรานะซึ่งเป็นอะไรที่ดีนะ โดนซูโครสพัดรัวๆเดี๋ยวนะเปิด burst ต่อครับโรซาเลีย โรซาเลียคิว ซูโครสมาตีอีกทีนึงแล้วก็เซียงหลิงนี่คิวนะสามหมื่นได้อยู่นะสองหมื่นหกนะเซียงหลิงแบบ Energy Recharge สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ damage ถือว่าแรงใช้ได้อยู่สามหมื่นสี่นะ โอ้โห เซียงหลิงมันก็ยังแรงอยู่ดีนะบ้าจัดโอ้แต่นี่ไม่ติดระเหยก็ทีละหมื่น เพื่อเก็บตัวสุดท้ายนะพยายามเก็บตัวสุดท้ายให้ได้นะแล้วก็วิ่งมาดักรออีกฝั่งหนึ่งเลยนั่นเอง นี่เลยเดียวหน้าครับเปิด burst ซูโครส burst ใหม่นี่เวียนใหม่อีกรอบนึงเซียงหลิงสามหมื่นเก้านะรอบนี้โอ้ยเดี๋ยวจะได้ buff อี เอ็ม มาเยอะโรซาเลียฟันก็มาเมื่อกี้สี่หมื่นเหมือนกันนะ โอ้โหนี่สามหมื่นห้านะ damage ท่านน้ำแข็งเมื่อกี้โรซาเลียก็ทีละประมาณสามหมื่นได้เหมือนกันนะสามหมื่นห้าอีกทีนึงสามหมื่นห้าอีกทีนึง โอ้โหวนๆกันไปนะ บางช่วงก็เป็นเซียงหลิงทำ damage บางช่วงก็เป็นโรซาเลียทำ damage แหมตีนี้ไม่ธรรมดาจัด ทางนี้เดียวหน้ามาเซตใหม่ให้เซียงหลิง burst อีกรอบนึงพอเห็นเซียงหลิง Energy Recharge วนทันแล้วมันก็ฟินนะ ขนาดไม่มีเบนเน็ตนี่ยังแบบกดได้ทุกรอบเลย เอาจริงถ้ามีเบนเน็ตนี่แรงกว่านี้อีกนะครับ ซูโครสออกมาตีเอาเหลือตัวเดียวละ โรซาเลีย E ไป แล้วก็เดียวหน้า E ซูโครส E เดียวหน้าอุ้ยคิวให้เลยนะ เดี๋ยวมันไม่ตายนะ โรซาเลียคิวให้เลยนะนี่ฮะ ต้องรีบนิดนึงนะ เก็บไปไม่ต้องห่วง จบไป ทีนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ Razor น่าจะตีเข้าแล้ว เพราะสามารถฆ่านกไฟฟ้าได้โอ้โหแต่ฆ่านกไฟฟ้าได้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะใช่ไหม มีมอนสี่ตัวนี่ซิงชิวเปิดก่อนนี่ burst แล้วเดินทาง E ไป E ไปสองทีแล้ว burst ด้วยนะ นี่เบ่งบานนี่ เมื่อกี้ผมเห็นเลขประมาณหลักหมื่นนะตอนเบ่งบานนี่ตอนเบ่งบานประมาณหมื่นหกนะ โอ้ตี้นี้มันโอ้โหมัน อี เอ็ม ล้วนๆเลยนะเนี่ย โอ้โห คือ damage ของ Traveler แบบแบบไม่ติดปฏิกิริยาก็คือนิดเดียวนะ เท่าที่สังเกตนะเนี่ย Razor ฟาดเนี่ย Hyper Bloom ทีละสามหมื่นกว่านะ Hyper Bloom สามหมื่นกว่านะแต่ซิงชิวนี่แรงเหมือนกัน นี่ Traveler เขาแปะไม้ใหม่ครับตรงนี้ กด E หมื่นหนึ่งแล้วเบ่งบานยับยับเมื่อกี้โอ้โหแต่ถ้าเกิดเบนเน็ตเป็นตัวปิดดูเหมือนจะไม่แรงไม่แรงเท่า Razor ปิดนะ เพราะว่าเบนเน็ตมันไม่ได้ อี เอ็ม เยอะนะ เท่าที่ดู ก็จะสังเกตว่าเท่าที่ดูมา damage หลักมาจากนั่นแหละ Razor เป็นตัวปิดทีละสามหมื่นกว่า แล้วก็มาจากซิงชิวดาบน้ำที่ค่อนข้างแรงนะ เนี่ยเบนเน็ตปิดเนี่ยประมาณแค่หมื่นเดียวนะแต่ Razor เนี่ยนี่ป้าป้าแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลขสามหมื่นเริ่มมาแล้วเนี่ยโอ้โหสามหมื่นสีเขียวนะแล้ว overload ด้วยนะป้าป้าเข้าไป overload ก็แรงนะเพราะ Razor อี เอ็ม ล้วนนะ overload เป็นหมื่นอยู่นะ overload เลขหมื่นหกอยู่นะ โอ้โหไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดาจริง อัจฉริยะตีนี้ ทางนี้มาห้องที่สามโรซาเลียนะยืนเตรียมตัวแป๊บหนึ่ง เตรียมตัวเปิดเลิกนะฮะอ่ะเปิดเลิกได้ เป็นบอสโอ้โหไอ้บอสตัวนี้ ไม่มีตัวธนูนี่บางทีมันตีไม่ถึงเลยนะมันบินนะมาดูว่าเซียงหลิงจะมีปัญหาตีไม่ถึงหรือเปล่าหรือที่ต้องเอาเดียวน่ามาเพื่อการนี้นั่นไง เอาเดียวน่ามาครับแล้วชาร์จเล็งยิงปีกมันนะเนี่ยหอกเซียงหลิงไม่โดนเลยนะต้องยิงไอพ่นมันนะยิงไอพ่นมันนะเฮ้ยเดียวน่าชาร์จยิงไวขึ้นนี่หว่า ซี สี่ป่ะ ไม่ธรรมดานะฮะเพิ่งรู้ว่ากลุ่มดาวเดียวน่ามีประโยชน์ก็วันนี้แหละนะฮะ ทางสุโครสกด อี คิว ต่อเซียงหลิงพลังงานยังไม่มามาพอดีเลยปั่นเข้าไปปั่นเข้าไป ต้องรีบทำ damage ให้มากที่สุดตอนนี้ damage เข้าประมาณทีละหมื่นกว่า หมื่นกว่านะครับ โรซาเลียฟาดไปสามหมื่น สองหมื่นเหมือนกัน บอสเริ่มเจ็บปวดเล็กน้อยนี่ เซียงหลิงปาหมีต่อ ลดไปประมาณเกือบครึ่งหลอดนะต้องวนใหม่นะแต่ก็เนียนๆไปนะ ทำไมโอ้โหโล่เดียวหน้าน่าจะแข็งกันนะเนี่ยรู้สึกเลื่อนไปลดเลย นี่สุโครสปั่นปั่นเดียวหน้าเล็งยิงหัวด้วยโอ้โหจุดอ่อนมาปุ๊บยิงเลยบอสล้มเลยนะเอาดิเอาดิ โอ้โหซูโครสตีเสร็จโรซาเลียตีต่อ อี คิว จัดไปอ่าเซียงหลิงมาแล้วเอาคิวไปโรซาเลียคิวมาพอดีและนี่ฟาดหอกอ่าบอสบินบอสบินเอาบินผิดจังหวะโอ้โหบินตอนเพิ่ง burst ไปเดี๋ยวหน้าต้องรีบซัดต้องรีบซัดโอ้ยิงธรรมดาก็ล้มแล้วเหรอโอ้ไม่ต้องชาร์จยิงก็ได้นะยิงแค่ธนูดอกปกติให้โดนตัวไอพ่นก็ล้มลงมาแล้วนะ แล้วก็ซัดต่อนะ บอลเลเวลหนึ่งร้อยใช้เวลาสักพักเลยนะโอ้โหนี่นานเหมือนกันนะ นาทีครึ่งผ่านไปนะ burst วนมาใหม่ครับเซียงหลิงเปิดหอกวนอีกรอบซูโครสออกมา กด E E โรซาเลีย E เดียวหน้า E และจบไปจนได้นะ แม่นานเหมือนกันนะมาดูว่าห้องหลังนี้จะทำเวลาได้ดีขนาดไหน ก็ต้องทันแหละมั้งใช่ไหมหนึ่งนาทีสิบวินะครับ เจอมอนสอง wave ด้วยนะทางนี้ซิงชิวเปิดก่อนนี่นะเดินทางครับแปะธาตุเกิดงอกเงยและเบเน็ตฟาดเข้าไปและทุบพื้น Razor ครับทำ combo เดิมครับเปิด burst แล้วฟันฟันฟัน overload hyperbloom overload และ hyperbloom โอ้มันมันพอมันฟันเป็นไฟกับสายฟ้าพร้อมกันมันเลยติด overload เกือบทุกฮิตเลยอะโคตรบ้าบอนะฮะตี้นี้บ้าบอจัด เฮ้ยเห็นแล้วอยากลองไปเล่นตามกันเว้ยคือ overload กับ hyperbloom กับไอไออะไรอะเบ่งบานนี่คือแบบรัวๆเลยอะนะเดินทางครับแปะไม้ต่อครับตรงนี้ นี่เบนเน็ตครับเก็บพลังงาน burst ได้แล้วมากด เบนเน็ตไม่เท่าไหร่หรอกนี่ตัวจริงมาละ Razor Energy Recharge สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์กด burst ไปดิ แล้วก็ฟาดฟาดโอ้โหฟาดเลขเยอะมากเลขเยอะมาก ฟาดฟาดฟาดแล้วเรียบร้อยน้ำตาแล้วจะตายแล้ว ปิดไปได้นะเวลาเหลือตั้งยี่สิบวินะฮะ ไม่ธรรมดาจริงๆตี้นี้ ก็เป็นอันจบไปสำหรับ footage งามๆนะจากคุณโซบีนั่นเองนะเป็นกันบ้างส่วนตัวผมเนี่ยก็อึ้งอยู่นะเพราะว่า Abyss รอบเนี่ยผมคิดว่ายากขึ้นกว่ารอบที่แล้วด้วยใครคิดว่าง่ายขึ้นหรือยากขึ้นเนี่ยก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะ แต่ว่าเขาเนี่ยก็เล่นออกมาได้อย่างงดงามนะมีห้องสองเนี่ยโอ้โหก็มีลุ้นๆอยู่เหมือนกันว่าจะทันหรือเปล่านะแต่เจ้าตัวก็บอกว่ามันยากเหมือนกันนั่นเองนะฮะแล้วก็มีเครดิตด้วยนะโซคุณโซบีบอกว่าตี้เนี่ยตี้ Razor Traveler เบเน็ตกับซิงชิวเนี่ยเขาไม่ได้คิดเองนะเป็นเครดิตมาจากยูทูบเบอร์ Genshin ต่างประเทศชื่อคุณซาเจฟเจ็ดเจ็ดก็ไปติดตามกันได้นะคนนี้เนี่ยก็ทำข้อมูล Genshin ลงลึกมากๆนะเอาจริงช่องไทยก็มีลงลึกหลายช่องที่ผมชอบนะก็ไปติดตามกันได้เช่นกันนะครับแล้วก็เสริมทิ้งท้ายก่อนปิดคลิปนะเจ้าของไอดีบอกว่า Razor เนี่ยเอาจริงคือมีดาบอีกอันนึงที่ใส่ได้ดีกว่านะเพราะว่าดาบอันนี้เนี่ยเอาจริงคือใส่แค่เอา อี เอ็ม คือ passive อันนี้เนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้ไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำถ้าเกิดเน้นปฏิกิริยาพวก Hyperbloom นะก็คือจะเป็น Blood Taint Great Sword อันนี้นะครับพอให้ อี เอ็ม เยอะกว่าด้วยนะก็น่าสนใจมากใครที่มีดาบสามดาวอันนี้เนี่ยก็ลองอัพมาใช้ได้นะแต่เอาจริงตี้แบบนี้เนี่ยเป็นตี้ที่ผมก็ไม่ได้แนะนำขนาดนั้นนะยกเว้นว่าคนแบบ Razor มาอยู่แล้วอะถ้าเป็น ไอ ดี ใหม่ที่ไม่ได้ไม่ได้ปั้น Razor มาก่อนก็ไปเล่นตี้อื่นมันก็จะจะง่ายกว่านี้นั่นเองนะครับผมโอเคก็หวังว่าจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็มีอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาได้เพราะว่าคุณโซบีเนี่ยเขาจะคอยมาตอบในคลิปที่เขาเป็นดาราหลักพระเอกนั่นเองนะสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนนะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายวู้